กลับมาแล้วครับผมพี่น้อง FC ครับหลังจากที่ไม่ได้พบพ้อกันโอ้ โดนเติบนะครับผมพี่น้อง FC ครับกลับมาแล้วบัดเนี่ย เดี๋ยวสิมาอัปเดตชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นแล้วก็เรื่องราวต่างๆสู่พี่น้อง FC เบิ่งเดี๋ยวสิเป็นจังใด หายไปใส่มาผมสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังมื้อเนี่ยครับผมไปฟังกันครับผม กลับมาแล้วครับผมพี่น้อง FC ครับหลังจากที่ไม่ได้พ้อกันโดนนะครับผมป๊อด บ่ได้ลงคลิปประมาณ 3 เดือนน่าจะได้อยู่นะครับผมเพราะอีกอย่างเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะบอกสู่พี่น้อง FC ฟังนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ม่อนซังชาแนลนะครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนคือเก่าเหมือนเดิมครับผมก่อนอื่นเลยกะ ขอโทษ ขออภัยพี่น้อง FC หลายๆนะครับผมที่ หายหน้าหายตาไปนะครับผมที่บ่ได้แจ้งข่าวสารที่บ่ได้ อัปเดตชีวิตเรื่องราวในญี่ปุ่นสู่พี่น้อง FC เบิ่งพี่น้อง FC ฟังนะครับผมหลายคนก็สิเป็นงงๆนะผมว่า ผมหายไปไสนะครับผมอยู่ดีๆก็หายไปนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นหยังอย่างจังซี่นะครับผมไม่ได้เป็นหยังนะครับผมที่ผมหายไปคือว่า คืออย่างผมว่านะที่เรียกนะผมย้ายเข้าไปอีกแผนกใหม่นะครับผมแล้วมันนี่มันเป็นเตาหลอมมันหลอมอลูมิเนียมน้ำอลูมิเนียมมันเป็นเตาแบบนี้เลยครับพี่น้อง FC ครับเข้าไปวันนี้มันเมื่อยมันร้อนครับผม ช่วงหน้าร้อนว่างเดือน7เดือน8เดือน9เนี่ยนะครับผมตอนนี้ก็เดือน9มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วมื้อนี้วันที่27นะครับผมช่วงก่อนหน้านี้2เดือนเมื่อกี้นี่โอ้ยร้อน36 37องศาทางนอกจังซี่นะครับผมแต่ว่าเข้าไปมองเฮ็ดงานแล้วมันบวกเข้าไปอีก ประมาณผมว่ามันครึ่งเท่าตัวพุ่นแหละนะครับผม เหงื่อไหลไปใส่เบิดเต็มเบิดตัวเลยนะครับผมพี่น้อง FC ครับบัดนี้นี่มันเมื่อยแล้วมันบ่มีเวลา มันมีแต่อยากหลับอยากนอนมันมีแต่อยากพักผ่อนอย่างซี้นะครับผมแล้ววันนี้ผมก็บ่รู้ว่าผมสิ ก็มีหลายคลิปเด้ผมก็ถ่ายไว้หลายคลิปแต่ผมบ่มีเวลาตัด เฮ็ดโอก็ว่าแม่นเฮ็ดโอเกือบทุกมื้อเลยนะครับผมพี่น้อง FC ครับเข้างาน 2 ทุ่มเลิกงาน 8 โมงเข้างาน 8 โมงเลิกงาน 2 ทุ่มจังซี้ ไปห้องอาบน้ำอาบท่าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วก็มีแต่อยากหลับอยากนอนซี้นะครับผมก็เลยว่า เฮ็ดจั่งใดดีวะซั่นดอกว่านะครับผมก็เลยถึงเจ้าของก็ปรับตัวบ่ได้เด้นะครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้ได้ย้ายกลับมาอยู่แผนกเก่าแล้วนะครับผมเขาเอาไปแค่ว่าเอาไปเฮ็ดงานหัด ให้มันเป็นซื่อถ้าคนมันขาดหรือคนมันจั่งใดนะครับผมเอาไว้ค่ายว่าเอาไป standby อีกแผนกนึงไว้จังซี่นะครับผมถ้าเกิดว่าแผนกนั้นงานเร่งคนบ่พอเขาสิดึงผมไปจังซี่นะแล้วก็แผนกผม แล้วก็ถึงจังหวะแผนกผมงานบ่มีสิผมก็สิดึงผมไปอีกแผนกนึงอย่างจังซี่นะครับผมอันนี้เฉพาะเรื่องงานเนาะก็สิประมาณนี้แล้วก็ มาประจวบกับ ช่วงที่เกิดไทยกัมพูชานะครับผมพี่น้อง FC ครับบ่มีกระจิตกระใจเฮ็ดอีหยังเลยนะครับผมผมบ่รู้ว่าพี่น้อง FC สิเป็นคือกันบ่นะครับผม บ่อยากเฮ็ดหยังเลยครับผมพี่น้อง FC ครับอยากเบิ่งติครับอยากเบิ่งแต่ข่าวอยากติดตามแต่ข่าวครับผมบ่รู้ว่าเป็นอีหยังครับผมโอ้เป็นห่วง คนทางประเทศไทยนะครับผมแล้วก็คิดซังประเทศเพื่อนบ้านเราครับผมโอ้ มันคันเขี้ยวเนาะถึงสุดให้รัฐบาลว่าคั่นน่ะนะครับผม <laughs> มันบ่มีกระจิตกระใจซิดอีหยังเลยนะครับผมนี่แหละเหตุผลมันก็บ่หลายดอกแต่ว่าผมก็บ่มีอะไรแล้วก็เพิ่งผมเซากินยาสิวแล้วก็หน้าผมก็มาเป็นสิวอีกก็เครียดอีกนะครับผมพี่น้อง FC ครับนี่ ว่าหั่นมันบ่มีแล้วเด้น่ะเพิ่งเซากินยาไปบางเดือนบางยานี่เดือนก่อนนี่ครับผมเนี่ย ยาหมอคลินิกครับผม ทีแรกมันก่อนผมกลับบ้านท่านมันก็เป็นหลายอยู่นะครับผมก็ไปกินยาหมอใส่ยาหมอมันก็เซาแล้วมันก็ยุบลงไปแล้วเด้วังหน้าร้อนว่าหั่นนั่นครับผม มันยุบไปแล้ว ก็คิดว่ามันจะบ่เกิดขึ้นมาอีหยังอีหลองเสียนะครับผมก็เลยเซากินยาแต่ว่ากะทาใส่ครีมเขาอยู่จังซี่นะครับผมก็ สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นมาอีกก็ วันนี้เทิงเครียดโอ้เทิงเมื่อยเฮ็ดงานมันน่ะจะเอาจังไดดีว่าซั่นดอกว่า โอ้ หลายอันหลายอย่างครับผมพี่น้อง FC ครับ ผมเลยบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้อัปเดตชีวิตสู่พี่น้อง FC เบิ่งกะ ขอโทษขออภัยหลายๆครับผมจากใจจริงเลยนะครับผมหลังจากนี้กะหวังว่าสิกลับมารีรันคลิปคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้อง FC ครับเดี๋ยวผมสิอัปเดตชีวิตสู่พี่น้อง FC เบิ่งคือเก่าเหมือนเดิมครับผมเคยได้เบิ่งจังไดก็สิได้เบิ่งแบบนั้นเคยใช้ชีวิตใดก็สิใช้ชีวิตแบบเก่าเดี๋ยวคอนเทนต์หลังจากนี้ไปเรื่องราวอยู่ในต่างๆในญี่ปุ่นเฮาเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ขอฝากสำหรับผู้ที่จะอยากเข้ามาเฮ็ดงานในญี่ปุ่นครับผม1คิดให้ดีๆ2คิดให้คักๆ3ทบทวนดีๆ4หาข้อมูลดีๆแล้วก็ถามพุ่นถามพี่ถามหลายๆอย่างใส่กัน อย่าคิดสิว่าอยากมาเฮ็ดงานญี่ปุ่นส่งเงินเมียบ้าน บอกไปก่อนเลยว่าอยู่ญี่ปุ่นณปัจจุบันนี้เงินเดือนบ่ได้อย่างที่คิดนะครับผมแล้วก็ประจวบกับเหมาะ ของอยู่ของกินเครื่องทรงเครื่องใช้โอ้ยแพงกว่าเก่าอีกนะครับผมบ่ได้ถ่ายคลิป3เดือนครับ ของขึ้นราคาบักหลายอย่างเลยเลขเงินกระตกนะครับผมมื้อนี้21นิดๆนะครับผมช่วงนี้ครับผมบรรยากาศกำลังดีแล้วนะครับผมอยู่ญี่ปุ่นจะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับผมมื้อนี้วันที่27เดือน9นะครับผมพี่น้อง FC ครับผมเช้าวันเสาร์นะมื้อเนี่ยครับผมตอนนี้เวลา 8:25 น.เพิ่งออกกะมาครับผมก็เลย บ้าวะจังใดก็ได้ง่ายมาแผนกเก่าแล้วก็เลยถ่ายคลิปอัปเดตชีวิตสู่พี่น้อง FC เบิ่งกันน่าสนุกแล้วก็เห็นพี่น้อง FC ก็คอมเมนต์มาหลายถามข่าวก็หลายคนหลายผู้หลายคนนะครับผมก็ ขอโทษขออภัยหลายนะครับผมที่บ่ได้มาชี้แจงที่บ่ได้มาอีหยังสู่พี่น้องฟังนะครับผมหลักๆเลยก็คือว่าผมย้ายมาแผนกใหม่แล้วบัดนี้ เฮ็ดงานมันเมื่อยแล้วก็มันร้อนเข้าอีหลีครับผมพี่น้อง FC ครับเดือนเกตเดือน8เนี่ยแล้วก็ประมาณช่วงต้นเดือน9มาหากลางๆเดือนโอ้ยเหี้ยไหลไข่ย่อยครับผมพี่น้อง FC ครับแล้วก็ มันสิมานั่งอยู่ข้างนอกจังซี่ได้ดีเนี่ยนะครับผมเนี่ยผมสิบอกไปให้นี่ว่าหั่นน่ะมานั่งอยู่ซี่บ่ได้ดีเนี่ย แดดขนาดแดดตอนเช้าแดด6โมงเช้า7โมงเช้า8โมงเช้าเนี่ยครับผมโอ้ยหูดับตาไหม้เดี๋ยวผมสิบอกให้นะครับผมเนี่ย ขณะผู้ใดเคยอยู่ญี่ปุ่นเคยเจอหน้าฮ้อนญี่ปุ่นสิเข้าใจแล้วก็สิรู้ดีนะครับผม เอาเป็นว่าปีนี้พลาดหน้าฮ้อนบ่ได้อัปเดตชีวิตหน้าฮ้อนสู่พี่น้อง FC เบิ่งกลับมาถ่ายคลิปอีกทีกะ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วแหละนะครับผมตอนนี้อุณหภูมิ 17-18 องศาแล้วยามมื้อเช้า สูงสุดก็ประมาณ 25 26 27 องศานะครับผมอากาศกำลังพอดีเลยเดี๋ยวเขาจะได้เลาะถ่ายคลิปบรรยากาศบ้านเมียงเขานะครับผม ถ่ายคลิปตอนนั้นเขาดำนาเขาก็แล้วครับผมตัดภาพมาตอนนี้เขาเกี่ยวเข้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมพี่น้อง FC ครับ <laughs> เฮ้ยเป็นยังไงครับผมห่างหายไปโดนเติบอ่ะโอ้ประหยัดสีภาคครับผม เอาสลับเนาะเอาเป็นว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปครับผมก็สิกลับมารีรันคลิปคือเก้าเหมือนเดิมสู้พี่น้อง FC เบิ่งคือเก้านะครับผมยังไงก็ฝากพี่น้อง FC กดติดตามกันนั่นแน่นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยกันทักทายกันเบิ่งนะครับผมเป็นยังไงแน่นะครับผมบ่ได้พ่อหน้าพ่อตาก็โดนชินฮอดกันแน่วะเนาะครับ <laughs> นะครับผมเอาซะละนะครับผมไปเอาไปเจอกันไหมครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้ก็มาซี่แจงสู่พี่น้องฟังกับซี่ประมาณนี้นะครับผมก็หลักๆเลยก็คือเรื่องงานนั่นแหละนะครับผมเรื่องงานแล้วก็ เวลาพักผ่อนนะครับผมต้องการเวลาพักผ่อนเพราะว่าเฮ็ดงานค่อนข้างสิหนักกว่าแผนกที่ผมอยู่ปัจจุบันนี้2เท่า3เท่าโตเลยนะครับผมมันค่อนข้างที่ลำบากกว่ากันนะครับผมมันฮ้อนบ่แม่นดอกมันฮ้อนมันฮ้อนแล้วมันเฮ็ดให้ร่างกายเฮามันสิบ่ไหวครับผมทราบว่า ผม 3-4 ทุ่มเนี่ยผมอาบน้ำนอนแล้วเนี่ยนะครับผมเลิกงาน2 ทุ่มนะฟ้าเฮ็ดอายุกินอาบน้ำ4 ทุ่มนี่หลับแล้วนะครับผม มัน เฮาตัวเฮามันรู้ตัวดีนะครับผมว่าร่างกายเฮามันเป็นจังไดอิหยังจังไดนะครับผมสละอย่างผมว่าแหละนะครับผมไปหลังจากนี้ก็พ้อกันคือเก่าปกติ9 โมงเช้าทุกๆมื้อนะครับผมรอติดตามได้เลยทางช่อง YouTube ม่อนซัง Channel นะครับผมแล้วก็ทางบ้านฟ้าทางเพจผมนะครับผมจะเฮ็ดเป็นคลิปแนวตั้งนะครับผมจะ นำเสนอในเรื่องราวการใช้ชีวิตในต่างแดนการตัดสินเป็นนำเสนอในรูปแบบของการไปซื้อของในซูเปอร์นะครับผมว่าใบนี้จะเอากล้อง GoPro อย่างซี่ไปถ่ายในซูเปอร์นี่ค่อนข้างสิบ่ได้แล้วนะครับผมบ่ได้แล้วไปศึกษากฎหมายไว้แล้วก็ค่อนข้างที่สิละเอียดอ่อนแน่อย่างน้อยนะครับผมไปนี่ผู้ใดผมสิแบ่งเป็น2 part ให้พี่น้อง FC เบิ่ง part YouTube อีกแบบนึงแล้วก็ part ใน บ้านฟ้าอีกแบบนึงนะครับผมสิเป็นจังใดก็ฝากพี่น้อง FC กดติดตามแล้วก็หวังว่าพี่น้อง FC ก็ที่นางสนับสนุนนะครับผมคอยเบิ่งชีวิตในต่างแดนสิเป็นจังใดแล้วก็ ตอนจบการอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็ตอนกลับไปอยู่ไทยชีวิตมันสิเป็นจังไดผมสิอัปเดตสู่พี่น้อง FC เบิ่งครับผมไปเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้ก็นอนหลับฝันดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ